สบายดีป้าลุงพ่อกับสน้องเยี่ยมคือเก่าลุง กินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้ทอดปลาคือเก่า
ปลาไผ่วันนี้
กินเลยลูกกินเลย
เจ็บ สบายดีป้าลุงก่อนไป
สบายดี
เฮ็ดไปได้บักล่ะ
นี่ สบายดีป้าลุง
เออ
สบายดีป้าลุง กินข้าวน้ำอา
เด้อป้าลุง ข้าวเที่ยงกัน
แม่น
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอาเขาบ่บ่
อันนั้นของมึง
เป็นเจ้าลูก
ของมึงหาหำหำหยีกิโล โอ้ย นี่ไม่กล้าเลย
ลงคำ
เว้ย แม่เฮา
มาเด้อป้าลุงกินข้าวนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย
แซ่บ
ที่เขาเพลนเพลนยังเพลนดู มันบ่าย 2 โมง
เขาแล้วเขาแล้ว
บ่ายแล้ว เขาช้าไหมฮะ
ว่าอะไร
เขาอะ
เอาไปหาแม่เวทบุ้งสิแม่
พูดละ
อามาแล้วกันจนบ่าย 2 แล้วนะ
ปานพากันไปหอบติหอบ
ไปหอบติหอบแดน แซ่บป้าลุงเอ้ย ก่อนสิแซ่บหิวข้าวคัก
เสียงว่า
หิวข้าวอะลีรอ
ก็บ่เนาะ บ่แกงกินซะนะ
กูนะ อ้าว กินดิบเลยนะ
บ่ได้ดิบ แล้วข้าวเจือ
นั่นเอาอาบอีกแล้ว
มันบ่ไหวเลยมั้ง
อันใหม่ที่ลูก
บอกแล้ว
บ่วงห้าให้บัดนี้
เอาเลย
เอ้ย ไปเอาไป
เอาไปนั่งเอาบ่วงใหม่รถ
คอยนะ
เลอะลูก
คอเนี่ย
นี่เลอะลายโตจะปลาหนูกิน
ผักยังแซ่บ
ผักเกษตร
มัน
เลิก
ตื่นมาลูก นี่ยำน้ำมันโอ้โห
ย่างคือเค็มค่ะ
ดี มันจางมันเค็ม
เนี่ยผักเนี่ยเด็ดปะเนี่ย
พอดีโลด
พอดีแซ่บ บอกพอดีเค็มคืออีพอ
ของลายไปสมัครกัน
พ่อนานมากเลยเนาะไปหลินโทรศัพท์ใหม่เด้
เรียนทุกสมัยอีกแล้ว
เออน้องสื่อเครื่องใหม่ หาหกกล้อง
เครื่องแปลง
ใหญ่ กล้องหาหกกล้อง
แปลงแบบว่า
อ้าวโธ่
บ่แปลงบ่ได้ตัวน่ะมันตกน้ำ
เดี๋ยวนะ
ตื่นยังหาเอากล่อง
วางช้อนเก้า
เอาแปลงเลย
เอาจะอันจะร้อยบาทสักพันอ่ะ
2,900แต่ว่า เอาตัวใหม่แลกเอาตัวเก่าแลกเอาดิ
อืม
จ่ายให้แต่2,000
อืม
จ่าย
เอาตัวกาประเทิน
แม่นเอาไปทุน
ไม่โกรธ
ไก่ช่วงพวงถึงเพียง
เบิดแสบอยู่ในแกงหน่อไม้
อืม
สุดยอดสุดยอด
เปิดมักดีเห็ดแล้วบ้าน
คักคัก
แจบเอ้ย
เฮ้ย
คักคัก
เอาเข่าใส่นะ ขาหญ้าเอา
เอาข้าวใส่เลยลูก
เออ นั่นแหละ กินเขาแล้วแล้วนอนบัดนะ
ข่อยกำลังนอนลงต้นอูขึ้นลงมาคือเก่าเอ้าแมงยังวะ โต
เลือดสกคอเนาะ
พักแล้ว
โอ้
เลือดคอนะหลายบาท
มันกินหัวมัน มันกินหัวบ่
นะ
เลือดคอบ่มีเลย
อ่ามันกินหัวมัน
เอาเถอะเอาแม่
ปลาลงหัวปลา
ป้าไว้บ่ป้าไว้ป้าไว้เออ
ลงมาขึ้น
โอ้ยคนเก่ง
อืม จริงๆป้าไว้อืม
ขึ้น
นี่เลย
มันยังหอนเนาะอ่ะ
อืม
ตักมาใหม่ๆเลย
ผักหวาน มาผักหวานไปแล้วแหละ
แต่เขาไล่ๆบอกอ่ะ เอาเขาใส่
หมู ไม่ไม่ เอาแค่
อืม อืม
อืมข้ามใหญ่ก็ลุ่งเบิ่งกว่า
อืมเก่งเลยว่ะ
เป็นไง
คำใหญ่ที่เก่งเลยว่ะ คนเบิ่งเด้หน่อยๆคำใหญ่
กลืนจะลูกกลืนจะก่อนจังกิน กลืนจะก่อน กลืนเบิดจังกินหน้าปากแกน่ะ ฉันมันจะติดคอ กินเบิดสกอนนั่นแหละ
สุดยอด
กิน
สุดยอด
กิน
บอกแล้วก็พักนั่น
เอาก่อนกินบ่
แค่พักหนึ่งเลย แค่พักหนึ่งจ้ะ
ลายโพดลายโพดเนาะ จนเต็มปาก
เออแค่ร้ายเลย มันเขา
บ่ใช่บ่ลูกนะ
นางบ่เบิดเลย
บอกเข้ามาเจ้าเจ้า เออเบิกเลย
ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ
เราก็เบิกอะ ห้องก็เบิก
ไก่สิเบิดแต่ว่ายังทันระเบิดเนาะ
ปิดปากอ๋อ
เก่งเลย
บ่เก่งน้ำบีแล้ว ไม่ไปเก่งพอ
เบิดแห้งแล้ว ให้เบิดก็เบิด เขาก็
พอแล้วพอแล้ว กินเกินแล้ว กินพอ
ครับ
เอาอีกอ่ะ
กินผักกับปลาทูบ่ลูก
เบิดกิน
ปลาทอดเช้านี่มุ้ยมันว่ามันมีผู้ญาติไหม ไม่จะมันผู้ยน
กิน
กิน
มาแล้ว
แบบไม่หมู
เอาบ่วงตักเอาบักละ
ผัดกิน
เออ
ปากมัน
นี่แหละจะข้าวของหมัก ที่หนาชุดกินนี่แล้ว
ข้าวอยู่ใน เขามันก็แหละได้สักเขาขอปี เขาดำดำ
กับคนบอก
จักเละเขาบ่คอยข้าว
แม่ข้าวแม่ก็ห้องเนี่ย ก็แค่เขาหรอก
เอาเสียงขาเบิ่งเขา
ลูกค้ามาเก่งข้าวนี่
เออ
กินข้าวเช้า
บ่ บ่
เขาอีพ่อใหญ่บ่เนี่ย
มาดีดู
เขาป้า
หาเองเหรอ
มาดี
มือสอบสุดท้าย
มาดี ฮะ
ข้าวเหนียวให้มันขึ้น
ตัวใหญ่เนาะ ฮะ มากูมีกับโบเองไป เขาแบบแกมากับโบเนี่ย
รอเผ็ดบ่ มันบ่อนอยู่แค่เดือน
กับเพชรปะ
บ่เฮ็ดปานใดอ่อน
กินบ่เขาได้เขาเสียมาโหก แซ่บๆเดือน
เฮ้ย โคตรแซ่บ
ข้ามมือ เนื้อจะได้เฮียงเฮียงแสบเฮียง
เอาอีกอ่ะ
ผมเป็นตาอยู่เนาะ
เจ้าแซ่บบ่
แซ่บแหละ อ่าท่านแสบ เอามัน ผักคามเลยต้องห่วงนอนแหละกลางคืน
มาข้ามนะได้มาข้ามนะ
อืม มันคามดิบเลย เอาใช้ความผาดมันเนี่ย แล้วมันก็จะอยู่
เอาละไว้
กินผักเลย
เกินไปแล้วลูก
แม่ ว่าแล้วลูก แมวหายบ่เอาหวัดเนี่ย เอาใจร้ายแล้วบักละ
คนจริง
แสบกินคำใหญ่ปลาลุงเลย ปลาลุงสิเห็นแบบ คือจะเกินแท้เถอะ
วันนี้ก็สิลาแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องเยี่ยมเด้อป้าลุง พอคลิปหน้าสบายดี
สบายดี
สบายดี